สวัสดีครับ วันนี้มาเอาของที่ ตกค้างนะครับจาก Shopee นะที่คลัง J&T นะครับ เป็นคลังบางพลีใหญ่นะก็จะมีของ J&T ข้างในนะครับ ข้างในนู้นจะเป็นของ J&T นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่ มีพัสดุตกค้างนะครับ จะอยู่ใน ซอยที่เป็นเขียนว่าหลังคาเมทัลชีต BK นะครับตรงเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ผมสั่งใน Shopee สั่งไป น่าจะตั้งแต่ ดิวส่งวันที่ 30อะครับวันนี้วันที่ 2 แล้วน่าจะ 4-5 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมารับเองนะครับ ท่านใดที่อยู่บางพลีใหญ่แล้วมีพัสดุตกค้างของบริษัท J&T นะครับมารับได้ที่โกดังนี้นะครับ พัสดุจะตกค้างที่นี่นะครับ บางทีมีปัญหาเรื่อง subcontract ของเขาเนี่ยไม่สามารถวิ่งจ่ายได้ หรือมีการลาออกอะไรเงี้ยของมันจะตกค้างถ้าใครเร่งด่วนนะครับมารับที่นี่ได้เลย บางทีก็จะไม่ได้ปักหมุดบอกให้เนาะแต่ผมค้นหาเจอพอดี อยู่ทางเส้นกิ่งแก้วข้างหน้านู้นนะครับที่ทางซ้ายไปบางนาตราดทางขวาออกสี่แยกคลองขุดนะครับจะเขียนว่าหลังคา BK Metal Sheet ปักหมุด BK Metal Sheet ก็ได้ครับแล้วก็ตรงเข้ามาในซอยเลยนะครับก็จะเจอคลังสินค้าของบริษัท J&T นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ